ชวนกันแพ็คกระเป๋าออกเดินทางท่องเที่ยวตามสไตล์สาวๆกันอีกครั้งค่ะ กับเส้นทางธรรมชาติลำน้ำเข็กจังหวัด Phitsanulok ทริปนี้ขอบอกเลยนะคะว่าสาวๆของเราได้ adventure กันแบบเต็มตัวจริงๆค่ะ โดยเฉพาะสาวลี่เล้งที่ใจสู้จนขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัย
เดี๋ยวเราพักกันนิดนึง
ขอพักนิดนึง
เมื่อกี้เห็นเล้งตกไป เอมี่เป็นไง
ช็อกมากแบบ
หันไปอีกทีเล้งอย่างงี้เล้งเป็นไงบ้าง
เล้งเป็นไงบ้าง
ช็อกคือด้วยความที่ว่ายน้ำไม่เป็นด้วยไงดีที่พี่เขาบอกว่าให้เราลองซ้อมตอนน้ำนิ่งให้แบบลองซ้อมลอยตัวดูก่อนสำหรับคนที่ว่ายน้ำไม่เป็นว่าแบบถ้าจมน้ำเราต้องลอยตัวแบบนี้จะได้ไม่ตกใจอะไรอย่างเงี้ยพอลงไปจริงๆแล้วคือถามว่ามีสติไหมมันตั้งสติได้เนี่ยตัวเราเว้ยอะไรเงี้ย
เป็นไงครับจำได้ไหมแก่งเมื่อกี้ชื่อแก่งอะไร
ลืมแล้ว
แก่งอะไรอะ ศพยางมะ
เมื่อกี้เป็นไฮไลท์อันที่2ของเรานะมีชื่อว่าแก่งโสภารามตกกันบ่อยครับแก่งนี้มันจะเหวี่ยงเราแต่ดีนะครับเราทบทวนมาได้เยอะนะจำได้ตั้งสติได้ไวนะฮะก็ช่วยเหลือตัวเองได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วน้องๆนี่จะสู้หรือไม่สู้ครับ
หนูว่าสู้แต่เพื่อนหนูว่า
เพื่อนแบบใจมันเหมือนแบบว่าไหนๆมามันอยากเล่นไงแต่คือแบบว่าไม่รู้ว่าแบบว่าพอลงไปแล้วแบบว่ามันจะเอาตัวรอดหรือเปล่า
แต่เราถ้าจะไปเราก็จะให้นั่งกลางเปลี่ยนตำแหน่งใหม่เดี๋ยวเราจะสตาฟมาช่วยอีกคนหนึ่งนะมาช่วยพาย
ไป
แล้ว
Wrong with loving who you are. She said 'cause he made you perfect, babe.
So hold your head up, girl, and you'll go far. Listen to me when I say I'm beautiful in my way, 'cause God makes no mistakes. I'm on the right track, baby, I was born this way. Don't hide yourself in regret, just love yourself and you're set. I'm on the right track, baby, I was born this way.
There ain't no other way, baby, I was born this way. Baby, I was born this
เป็นไงบ้างคะสาวๆ มาเที่ยวที่นี่
ก็สนุกค่ะ สนุกกิจกรรมสนุกดีล่องกงล่องแก่งอะไรอย่างเงี้ย
อากาศก็ดีค่ะ ได้บรรยากาศธรรมชาติจริงๆ คือแบบมันหายากตามกรุงเทพตามอะไรต้นไม้เยอะแบบนี้มันจะได้สูดอากาศเต็มที่
คุยกับพี่เขาแล้วเนี่ยรู้จักพี่เขาหรือยังเนี่ย มาถึงก็คุยเหมือนสนิทกันมากเลย พี่ก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่เลยพี่บีนะคะ เป็นเจ้าของที่นี่เราเป็นคนที่ชวนให้พาเพื่อนๆมานั่นเอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แพ็กเกจฟรีสวัสดีค่ะ
และอย่างนี้ที่มาของวนธาราเนี่ยมันเกิดขึ้นมายังไงคะพี่บี
ค่ะที่นี่เนี่ยสมัยก่อนชื่อว่าวังน้ำเย็นรีสอร์ทนะคะจริงๆเป็นรีสอร์ทของครอบครัวสมัยก่อนเป็นแบบว่าต้นไม้คือไม่มีทางเดินอะไรเงี้ยนะเป็นป่าจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ค่อยๆพัฒนาในการสร้างบ้านพักแล้วก็เปิดขายกับคนภายนอกให้มากขึ้นแล้วก็เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นวนธารา Health Resort and Spa ก็คือจะพยายาม ปรับในเรื่องของคอนเซปต์ให้เป็นเรื่องของสุขภาพแทนที่จะมาสัมมนาปกติเราก็สามารถนำวิทยากรไม่ว่าจะเป็น พยาบาลนะคะหรือว่าเป็นนักกายภาพบำบัด มาช่วยในการจัดกิจกรรมเพื่อสุขภาพให้ได้ ค่ะ
โหดีไปเลยมาเรียกได้ว่ามาทีคุ้มเลยนะคะ
พอดีเพื่อนหนูต้องการบำบัดอะค่ะพี่หลังจากที่ไปล่องแก่งมาแล้วมีอะไรที่จะบำบัดเพื่อนหนูได้ไหมคะกระดูกกระเดี่ยวหักภายใน
โอ้โหภายในเลยนะคะ ก็ที่นี่ก็มีทั้งนวดไทยแล้วก็นวดสปา ค่ะก็จะเห็นว่ามีบรรยากาศนวดตรงที่กระโจมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในจุดเด่นของเราถ้านวดสปาก็จะมี พอกผลไม้ขัดผิวนะคะแล้วก็แช่น้ำแร่น้ำนม
เอาเป็นว่าแบบตอนนี้พี่บีหนูอยากทานอาหารแล้วอะหิวมากใช่ไหมหิวปะ
หมดแรงกันหมดแล้วค่ะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่บีพาพวกหนูไปรับประทานอาหารกันเลยดีกว่าเนาะ
พร้อมแล้วนะคะโอเคค่ะไปเลยค่ะ
เร็วๆเลยเร็วๆเลยกีบ้า
โอ้กีบ้าเล้งหิวแล้วนะเนี่ย
ต้องให้เราตลอด
สองคนเห็นอาหารไม่ได้หรอกมาก่อนเลย
ไม่ได้คือวันนี้เราอยู่กันท่ามกลางภูเขาลำน้ำแสงแดดใช่ไหมก็เลยมากินอาหารไทยเพื่อสุขภาพกันนิดนึงแนะนำใกล้ตัวก่อนอันนี้จะเป็นลาบปลาช่อนโบราณอ่าฮะส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็นไก่คู่เกลือ อันนั้นจะเป็นปลาแรดผักพริกไทยดำ
ทำไมต้องเว้นช่วงด้วยล่ะทำไมเอมมี่ ต้องเว้นช่วง
เป็นหนึ่งใช่
สะเทือนใจ
อ่ะต่ออันนี้ยำตะไคร้กุ้งสดนะส่วนอันนั้นจะเป็นเต้าหู้ทรงเครื่อง อันนั้นจะเป็นน้ำพริกล่องแก่งส่วนอย่างสุดท้ายเลยอันนั้นจะเป็นแกงส้มชะอมกุ้ง ทีเด็ดอยู่นี่อันนี้เป็นน้ำอัญชันสุขภาพทุกสิ่งทุกอย่างชนแก้วกันหน่อยชนแก้วชนแก้ว
Can you hear me calling out your name? You know that I'm falling and I don't know what to say.
อิ่มเลยอะเอมมี่อิ่มอะ <laughs> มือนี้เรียกว่าเอมมี่พาลิเล้งมาอิ่มแล้วก็อร่อยด้วย
ว่าแต่ชอบอะไรกันบ้าง
เล้งเหรอเล้งชอบไก่ทอดเกลือ
อ๋อไก่คั่วเกลือนะ
ใช่ใช่เออไก่คั่วเกลือแล้วก็ชอบอีกอย่างหนึ่งคือที่เป็น signature อ่ะเออเป็นน้ำพริก
น้ำพริกล่องแกง
ใช่เหมือนที่เราสมกับที่เราไปล่องแก่งมา
ถูก
คือรสชาติมันได้เหมือนแบบว่าเผ็ดอ่ะเผ็ดด้วยหอมตัวน้ำพริกด้วยอะไรเงี้ยผักที่เสิร์ฟก็สด
สดกรอบ
นี่คุณกิฟกินไม่หยุดเลยอะค่ะคุณเพื่อนกิฟกินไม่หยุด
ใช่ชอบผลไม้
ของมี่ชอบลาบปลาช่อนโบราณมี่ว่ามันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเข้มดีอ่ะมันเข้าเนื้อปลาดีลาบที่ราดอยู่ข้างบนอะไรอย่างเงี้ยอีกอันนึงอ่ะที่มี่ชอบก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งคือรสชาติมันกลมกล่อมมากเนาะแล้วก็กุ้งอ่ะแน่นมากอะไรอย่างเงี้ย
เยอะมากอะกุ้งแต่ว่านอกจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำกิจกรรมอื่นๆเพราะว่าโดยรวมเนี่ยวนธารารีสอร์ทเนี่ยดีทั้งเรื่องของอาหารที่พักรวมไปถึงสปาด้วย
ใช่กิจกรรมก็ดีเรื่องของ adventure แล้วก็มีล่องแก่งกันด้วย
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้เอมมี่เอาซ่อมลงได้แล้ว พร้อมจะเดินทางกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่า
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้ค่ะกับกิจกรรมผ่อนคลายที่สาวๆชื่นชอบที่วนธาราสปาเขามีอะไรเด็ดมาแนะนำสาวๆกันบ้างสักครู่ค่ะ